สามสิบกิโล นี่ โดยการสรรสร้างออกแบบโดย คุณสัทพัฒน์สหัชวงศ์ ผู้บริหารในเครือร้านแดงแหนมเนืองและก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพวชิรคุณ รองศาสตราจารย์ดรเจ้าวาดวัดโพธิ์ชัยพระรามหลวงเจ้าคณะจังหวัดหนองคาย พี่น้องพุทธศาสนิกชน ลูกหลานในพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ก็ได้น้อมนำมาซึ่งทองคำเนี่ย ในเมื่อ ปีที่แล้วมีการหลอมพระเกศ เพื่อที่จะสวมใส่ในองค์หลวงพ่อพระไสย และเกศขององค์หลวงพ่อพระไสย องค์เล็ก นะเกศขององค์หลวงพ่อพระไสยองค์เล็ก นะจะเป็นเกลียวร้อยแปดเกลียวนี่ร้อยแปดเกลียว นะในการสรรสร้าง เอ่อการสรรสร้างการออกแบบโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพวชิรคุณอ้าวเมื่อส่งน้ำองค์หลวงพ่อพระไสยแล้วอย่าลืมนะครับปีนี้เราได้อัญเชิญองค์ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ผู้นำพาแห่งความโชคลาภ มาให้พี่น้องหดสง ที่ลานด้านหน้า นะหดสงที่ลานด้านหน้า พระเวทีที่ลานด้านหน้าศาลาพระเวที พุทธิกรอนุสรณ์ นะ ที่ศาลาพระเวทีอนุกร เวทีพุทธิกรอนุสรณ์ นะคุณพ่อคุณแม่ได้หดสงองค์ท้าวเวสสุวรรณ ประชาสัมพันธ์ถึง พ่อพราหมณ์ร้อยแปด นะให้ท่านไปรับประทานอาหารได้เรียบร้อย สิบเอ็ดนาฬิกาจะประกอบพิธีบวชพราหมณ์ที่ศาลาพระเวทีพุทธิกรอนุสรณ์ครับ คุณแม่มริวันประเสริฐสุข คุณแม่มริวันประเสริฐสุข คุณแม่มริวันประเสริฐสุขอยู่ที่ไหนเนาะมาพบลูกสาวอยู่ที่ประชาสัมพันธ์ ภายในพระพรายแห่งนี้นะครับเชิญครับคงจะเจอกัน ไม่เป็นไรครับไม่หายไม่หายคุณแม่อาจจะไปส่งองค์ท้าวเวสสุวรรณ และที่สำคัญนะบูชาพระดากบน้ำหอมแล้ว นะอีกสักครู่ อีกสักครู่ถวายที่ดินบางคนบอกว่าใจจดใจจ่ออยากจะได้เลขที่ดิน นะอยากจะได้เลขที่ดินนำเบอร์เล่มที่เลขที่ถวายที่ดิน นะถวายที่ดินเป็นพุทธบูชาแด่องค์หลวงพ่อพระไสย นะ ถวายพุทธบูชาแด่องค์หลวงพ่อพระไสยอีก สักครู่ อ่าอีกสักครู่นะครับ ประชาสัมพันธ์ ตอนนี้ราชรถ ขององค์หลวงพ่อพระไสย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ประชาสัมพันธ์ พ่อพราหมณ์ที่บวช รับบิณฑบาตจตุปัจจัยทายทานถวายแด่องค์หลวงพ่อพระไสย ได้ไปรับประทานอาหาร ได้รับการไปรับประทานอาหารที่โรงครัว แล้วเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาก็จะมีพิธี บวชพราหมณ์เด้อ ขอบคุณไปทางเทศบาลเมืองหนองคายที่ นำรถน้ำมาร่วมงาน หดสมองค์หลวงพ่อพระไสย หดสมองค์หลวงพ่อพระไสย ได้นำรถน้ำมาหดสมองค์หลวงพ่อพระไสยครับ ขณะนี้ ขณะนี้ ส่วนพี่ยา ส่วนพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับที่ เดินทางมา กราบขอพรองค์หลวงพ่อพระไสย ใน งานบุญถวายศพหลวงพ่อพระไสย นะครับ ก็ ขออนุญาต ท่านสามารถที่จะบูชาน้ำอบน้ำหอมได้นะครับตอนนี้เพื่อที่จะไปหดสง ขอพรองค์หลวงพ่อพระไสยไว้ที่หน้าบ้านของท่าน บูชาได้เลยนะครับเปิดแล้วนะครับ การกราบขอพรองค์หลวงพ่อพระไสยนะครับ ตอนนี้ องค์หลวงพ่อพระไสยได้ประดิษฐานบนราชรถแล้วก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายท่านก็ได้ให้เกียรติสวมพระเกศขององค์หลวงพ่อพระไสยเป็นที่เรียบร้อยพระสมมาหลวงพ่อพระไสยขบวนขององค์หลวงพ่อพระไสยจะเคลื่อนออกจากวัดโพชัย ออกสู่ ถนนประจักษ์แล้วก็ถนนมีชัยรอบเมืองหนองคายถือว่าเป็นเมืองน่าอยู่นะเพื่อให้ลูกหลานได้สักการะบูชานะพี่น้องที่รักและเคารพนะท่านไหนที่ยังไม่มีน้ำอบน้ำหอมดอกไม้ธูปเทียนตอนนี้บูชาได้เลยนะครับบูชาได้เลยนะบูชาได้เลยสามจุดนะครับดอกไม้ธูปเทียนถ้าเดินทางมาจากทิศ ทิศใต้ทิศเหนือทิศตะวันออกแม้แต่ทิศตะวันตกนะครับปีนี้ถือว่าความพร้อมหลายๆที่โดยเฉพาะอาคารอเนกประสงค์พุทธบารมีขององค์หลวงพ่อพระไสยนะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ เมตตาได้สร้างเพื่อที่จะรองรับงานกิจการงานน้อยใหญ่ของทางวัดโพชัยแล้วก็ของงานบ้านเมืองของงานคณะสงฆ์และที่สำคัญโดยเฉพาะในเทศกาลตรุษสงกรานต์ ส่งน้ำองค์หลวงพ่อพระไสยครับวันนี้ขอบคุณไปทางทีมงานโรงเรียนเวียงคำวิทยาขอบคุณไปทาง ขอบคุณไปทาง เทศบาลเมืองหนองคายและก็ขาดเสียไม่ได้ผู้ประสานงานทางเทศบาลท่านอาจารย์ธวัชชัยวงศ์อุตสาหและก็ขอบคุณไปทางคุณพ่อไปรักปาสอนขอบคุณทีมงานอัญเชิญองค์หลวงพ่อพระไสยโดยการนำของคุณพ่อสุรเยศนาปริชนครับวันนี้ก่อนที่คณะเราจะได้เคลื่อนนะก็ขอประกาศประชาสัมพันธ์ตอนนี้น้ำอบน้ำหอมนะน้ำอบน้ำหอมเปิดแล้วนะครับน้ำอบน้ำหอมเปิดให้คุณพ่อคุณแม่ได้ น้ำอบน้ำหอมเปิดให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้บูชาได้แล้วนะครับหดสงได้เลยครับบัดนี้นะองค์หลวงพ่อพระไสยได้ประดิษฐานนะได้ประดิษฐานบนราชรถเป็นที่เรียบร้อยส่วนองค์หลวงพ่อพระไสยองค์ใหญ่ประดิษฐานภายในพระอุโบสถนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับในเทศกาลตรุษสงกรานต์ส่งน้ำองค์หลวงพ่อพระไสยก็จะมีการสมโภชถวายนะลูกหลานหลวงพ่อพระไสยทุกคนทุกท่านมากราบขอพรองค์หลวงพ่อพระไสยแต่ก่อนเราจะปิดพระอุโบสถแต่ตอนนี้เราเปิดพระอุโบสถให้กับนะ เราเปิดพระอุโบสถให้กับ ลูกหลานได้กราบสักการะบูชาองค์หลวงพ่อพระไสยนะครับ นะดังนั้นก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับนะเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ทุกคนทุกท่านแต่ถ้าท่านขึ้นไปกราบขอพรองค์หลวงพ่อพระไสยก็จะได้เป็นรักเงินรัก